สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มา ชมจุดที่จะเลี้ยงช้างในวันพรุ่งนี้เช้านะคะเพื่อน วันนี้ก็ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พรุ่งนี้วันที่สิบแปด เวลาประมาณ แปดนาฬิกานะคะ ก็จะจัดพิธี โต๊ะจีนช้างนะคะ เลี้ยงช้างนะคะ พอดีเราผ่านมาจุดนี้ก็เลย มาอัปเดตมุมที่จะ มาเลี้ยงช้าง ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ ได้ชมกันนะคะ ก็เลี้ยงอยู่ที่จุดเดิมอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะเพื่อน นี่เราอยู่หน้าบรม อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนเลยนะคะมา เที่ยวกับขอพร กับ พ่อเมืองเรานะคะ เคยมี คนที่มา บน ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะเพื่อน ก็มาลำแก้บนที่นี่นะคะ เมื่อ สองเดือนที่แล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่เราอยู่หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณ อันนี้ก็จะจัดเป็นที่นั่งให้ชมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูประพิธีนะคะ อ๋อนี่ค่ะ เตรียมนะคะ มหัศจรรย์งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะเพื่อนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประรำพิธีก็จะมี นักท่องเที่ยวมาจาก ต่างประเทศหลายคนนะคะ อันนี้เป็นประรำพิธีนะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะ เรามีโอกาสได้ ก็จะมีชาวต่างชาตินะคะ ก็ไม่กล้าให้ถ่ายดู กลัวโดนนะคะ เราอยู่บริเวณปรำพิธีนะคะเพื่อน เอา สวยจังเลย ปรำพิธี ก็ ไม่ได้เปิดไฟนะคะ สวยงาม จะจัดสวยงามมากเลยนะคะเพื่อน ก็จะเป็นอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะเพื่อน แกะสลักสวยงามเลยนะคะ มองมองไกลๆ มองไกลๆเราก็คงคิดว่าเป็น เป็นดอกไม้นะเพื่อนแต่เนี่ยเป็นแตงโมนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นอาหาร มีสับปะรดมีแตงโมนะคะ สวยงามมากเลย พี่
ให้ดูรายชื่ออาหารช้างที่เราใช้
เมนูนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ เมนูอาหารช้างนะคะที่จะพรุ่งนี้นะคะมีเจ้าพันตา แล้วก็ เขียว ท้องโตแตงโมนะคะ ข้อล่ำสัน อ้อย เขียวกรอบเย็นกล้วยนะคะแล้วก็เจ้าเนื้อนวลนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้มีแต่ผลไม้แท้ใช่ไหมลูกอันนี้นะ โอ้แม่ที่แรกแม่นึกว่าไม้ประดิษฐ์นะคะ โอเคนะคะวันนี้เพื่อนๆเรามีโอกาสได้มา ชมก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยของที่จะเลี้ยงช้างในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมี น้องไม่ได้เปิดไฟ แต่ก็คงจะมองเห็นอยู่นะคะเพื่อนๆเราจับภาพได้ สวยงามมากเลยนะคะ ว้าวมหัศจรรย์มากเลยนะคะเพื่อนปีที่แล้วเราไม่ได้มีโอกาสได้มาจับภาพให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ อันนี้เราก็เลยเอาอาหารเลี้ยงช้างให้ดูได้ก่อนเลยนะคะเพื่อน มีอาหารช้างก็จะมี อาหารก็จะมีเจ้าพันตาก็สับปะรดนะคะเขียวท้องโตก็แตงโมนะคะเจ้าเนื้อนวลก็กล้วยนะคะเพื่อนแล้วก็เขียวกรอบเย็นก็จะเป็นกล้วยเขียวนะคะแล้วก็ข้อล่ำสันก็จะเป็น อ้อยนะคะเพื่อนๆชื่อของเขาไพเราะเพราะพริ้งมากนะคะ ว้าว สวยงามมหัศจรรย์มากเลยนะคะเพื่อนสี่ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่หน่วยงาน สวัสดีนะคะขออนุญาตนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ขออนุญาตถ้าถ่ายโดนนะคะ ขอโทษนะคะถ้าโดนนะโดนบ้างนะคะก็ต้องขอโทษด้วยอันนี้ก็จะเป็นใบสีนะคะเพื่อนแต่ว่า ดูเหมือนจะมืดนะคะ เปิดแฟลชไม่ได้เลย นะคะขอโทษนะคะ อันนี้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นใบสีนะคะ อ่ สวยงามมากเลย เราได้มีโอกาสมา พาเพื่อนๆมาชม เวที งานเลี้ยงช้างในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบแปด นะคะ สวยงามและก็ยิ่งใหญ่มากเลย การทำใบสีประณีตมากพี่คะหนูอยากให้พี่ส่องไฟให้หนูจังเลย เอา นะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะ งามวิจิตร นี่ก็จะเป็นใบสีนะคะ สวยงามเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี มาทันนะคะน้องจะปิดแล้วนะคะกลัวฝนเปียกนะคะเพื่อน น้องก็จะปิดแล้วนะคะ ครับน้องเรามาทันนะคะ มาทัน ได้ ก็ มาจากช่อง YouTube ค่ะเดี๋ยวจะลงตอนเย็นนี้เลยค่ะ อัปเดตตอนเย็นเลย ขอบคุณนะ สวยงามเลยนะคะเพื่อน ปิดได้เลยนะคะพี่ถ้าจะปิดนะคะขอบคุณมากนะคะ สวยงามมากเลยจ้ะ <laughs> ขอโทษด้วยขอโทษด้วยนึก ขอโทษด้วย นะคะ ก็น้องสื่อสารกันนะคะก็จะมีของมานะคะเราให้ดูบริเวณรอบๆนะคะเพื่อนๆเอาพรุ่งนี้ก็อย่าพลาดนะคะ อาจจะมียูทูบเบอร์ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะเพื่อนๆพรุ่งนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวทุกสำนักเลยนะคะ มาที่ตรงนี้อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ หรือพ่อเมืองสุรินทร์ฝั่งนู้นข้างหน้าเรานู้นก็จะเป็นจุดที่วาง เลี้ยงอาหารช้างนะคะเพื่อนๆเราก็อยู่หน้าอนุสาวรีย์นะคะ ของพ่อพ่อสุรินทร์ภักดีนะคะ ศรีณรงค์จางวางนะคะ มากราบใครผ่านไปผ่านมาก็มากราบขอพรกับ พ่อได้นะคะเพื่อนๆ จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลนะคะ ทุกประการเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็จะเป็นอันนั้นก็ที่มองเห็นก็จะเป็นศาลพ่อปู่ประกำนะคะ เป็นนั้นว่า คลิป ให้ชมอาหารช้างนะคะ ก็ ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ